มาแล้วเด้อพี่น้อง ท่วงทำนองเพลงบ้าน
กันซ้อมร้องเพลง
ได้
ใช่ไหมเนาะ
คุณศาสตร์
เอานี่ไงปลามาแล้ว
เพลง
ปลาทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ ไม่ดีใจเหรอเพลงเพิ่งจะหายกลับเข้ามาเนี่ย
ปลาเป็นไรเหรอ
คุณศาสตร์ คุณทำแบบนี้ได้ไงกันคะ
ใครทำอะไรเหรอปลา ปลาหมายถึงอะไรอ่ะ
ไอ้เร็ว มีอะไรจะอธิบายไหมพูดความจริงมาแล้วเลิกโกหกได้แล้ว ปล่อย
นี่ใจเย็น
ขอโทษครับอาจารย์หยุดเลยครับอาจารย์
คุณศาสตร์คะเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ วี อธิบายหน่อยสิ
ให้เจ้าตัวเล่าเองดีกว่ามั้ง สักวันความจริงมันต้องปรากฏ จะปิดไว้ได้นานแค่ไหนเชียวปล่อยนะปล่อยนะ
มันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดนะเพลง ฉันขอคุยกับพวกเธอสองคนเป็นการส่วนตัวหน่อยสิ
แล้วมันเรื่องอะไรกันวะ แม่งต่อยกันด้วยอ่ะ
ให้ปิดเพลงเป็นความลับ จะเป็นไปได้ยังไงคะ ในเมื่อสักวันเพลงก็ต้องรู้ความจริงอยู่ดีและผลสุดท้ายก็ต้องจบลงที่เพลงต้องเสียใจเหมือนกันน่ะ
อย่างน้อยก็ไม่ใช่เวลานี้
ผมไม่เข้าใจ อยู่ๆคุณประกาศแต่งงานได้ยังไงแล้วความจริงมันคืออะไร
ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะพูด เพราะมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อยู่ดี ฉันขอร้อง อย่าให้เพลงรู้ ฉันจะเป็นคนบอกเธอด้วยตัวของฉันเอง
เพลงไม่เคยรักใคร คุณคือคนแรกที่เพลงรัก คุณรู้ไหม เพลงจะเสียใจมากแค่ไหน
เพลงคือคนแรกและคนสุดท้ายที่ฉันรัก เธอสองคน คงไม่รู้ดีไปกว่าตัวฉันหรอก ว่าความเสียใจจริงๆมันเป็นยังไง
ในเมื่อคุณศาสตร์เสียใจแล้วตัดสินใจแบบนี้ทำไมล่ะคะ มันยุติธรรมกับเพลงแล้วเหรอคะ
ผมขอให้คุณเปลี่ยนใจไม่ทิ้งเพลงได้ไหม เฮ้ย
คุณศาสตร์
คุณศาสตร์ครับ กลับมาคุยกันก่อนดีครับ คุณศาสตร์
คือเจยุคใหม่ หุ่นร่วมสมัยแต่ใจมักหมอลำ โบรักสีดำตลอดโบรักสีดำตลอดล้างใจคือทอดในความจำโลโซโบรักสีดำโลโซละโบรักสีดำได้รับประจำจากคนบ่จริงใจ พอผู้ใดหัวใจก็เจ็บทุกครั้ง บ่จริงจังจีบแล้วจางเป็นตาหนายสาวโลโซซุ่มเฮาเลยเศร้าใจ พอแต่ผู้ชายที่หลายใจเป็นประจำ ต้องพอผู้ชายที่หลายใจเป็นประจำ หัวใจบ่ได้เสริมใยรัก ผ่านการอกหักมาเป็นโบรักสี ดำคนต่อยต่ำที่ชอบฟังลำกลอนฮิต ก็ย้อนชีวิตเป็นคือจังหมอลำยามสาวโลโซโซสุดยามหยุดช้ำจึงบ่ต้องถามโบรักสีดำลูกเดียวยามสาวโลโซโซสุดสะดุดช้ำอยู่ใส่กะตามโบรักสีดำ ลูกเดียว
คุณศาสตร์คะ นี่ คุณจะไม่บอกเพลงจริงๆหรอ ว่าคุณมีเรื่องอะไรกับปลา กับวีอะทำไมวีเขาถึงได้ดูโกรธขนาดนั้น
ก็บอกแล้วไงมันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดนะ วีรกิจน่ะคิดว่าฉันน่ะล่วงเกินเธอ
ไม่ใช่เรื่องจริงสักหน่อย
ก็ถึงบอกไงว่าเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิด มันไม่มีอะไรมากกว่านี้หรอก
คุณไม่โกหกเพลงแน่นะคะ
แน่สิ นี่ ตกลงเธอจะมาดูโปงลางหรือว่าจะมาซักไซ้ฉันกันแน่
ก็มันสงสัยนี่
ฟังเพลงแซ่บๆกันมาแล้ว พักฟังเพลงซึ้งๆกันบ้างนะคะ
และเพลงนี้ ผมขอมอบให้กับใครก็ตาม ที่หัวใจกำลังหมดรัก ขอให้คุณจงรู้ไว้ว่า คนทิ้ง ไม่เจ็บเท่ากับคนถูกทิ้งครับ
แล้วขอให้ฟังคำขอ ของคนที่คุณหมดรักด้วย ปลาขอ ร้องเพลงแทนใจใครบางคนในที่นี้ ที่อาจจะกำลังถูกทิ้งนะคะ
เอ๊ะ ทำไมปากับวีเขาพูดอย่างนั้นล่ะ ทำไมพูดจากระทบกระเทือนคุณผู้ชมอย่างนั้นล่ะ
ฟังฉันสักหนึ่งนาทีก่อนที่จะทิ้ง
แล้วทำไมร้องเพลงนี้ล่ะเอ๊ะ
ไป ก็รู้ฉันหมดความหมายในคำว่า
เพลงนี้ไม่มีอยู่ในคิวนี้นะ
ก่อนที่เธอจะเป็นของคนอื่นก่อนจะกลืนทุกคำเคยฝากคนใกล้อกหักอยากขอเวลาเตรียมใจ เก็บซ่อนไว้ก่อนได้ไหม อาการของใจหมดรักถ้าไม่ลำบากยังอยากรับความห่วงใย เวลาที่เป็นของเราคิดถึงเขาน้อยล ได้ไหม ให้ฉันสูดความจริงใจไว้รองความช้ำนี่คือคำขอจากว่าที่คนถูกทิ้ง ยังรับไม่ได้จริงๆกับสิ่งที่เธอจะทำนี่เป็นคำขอจากคนรอตำแหน่งความช้ำลบเธอจากความทรงจำไม่รู้ต้องทำอย่างไร แกล้งรักฉันต่ออีกนิด แม้สิทธิ์
แล้วที่เพลงพินอยู่ที่ไหน
ยอมเธอทุกอย่างให้รักเดิน
หายไปด้วยกันใช่ไหม
ต่อไป จะโทรหาเขาก็ไม่กวน